สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายกรณีพนักงานสอบสวนคดีบิ๊กโจ๊กความผิดฐานฟอกเงิน เอาหมายเรียกพนักงานสอบสวนไปส่งให้กับบิ๊กโจ๊กเป็นครั้งที่สองแล้ว เมื่อส่งหมายเรียกเป็นครั้งที่สองแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ยอมมารับหมายนะครับและขอลาราชการไปต่างประเทศ พี่น้องประชาชนถามว่าในแง่กฎหมายสามารถ พอสองครั้งไม่มาไปยื่นคำร้องขอออกหมายจับได้หรือไม่ นะครับ สองครั้งไม่มานะครับคดีบิ๊กโจ๊กนะครับพนักงานสอบสวนสามารถไปยื่นคำร้องขอออกหมายจับได้ครับโดยอ้างว่า ได้รับหมายเรียกสองครั้งและไม่มามีพฤติการหลบหนีนะครับเพราะบิ๊กโจ๊กรู้อยู่แล้วว่ามีการส่งหมายที่บ้านเนื่องจากเป็นข่าวดังและการส่งก็ส่งตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับสามารถออกหมายจับได้นะครับอันนี้ก็ให้ความรู้สั้นๆผมเองเนี่ยเคยถูกคุณอัจฉริยะไปแจ้งความที่สภ.พระประแดงความผิดฐานหมิ่นประมาท คุณอัจฉริยะให้พนักงานสอบสวนไปส่งที่แฟลตคลองจันทร์ซึ่งผมซื้อไว้นานแล้วให้ลูกน้องอยู่อาศัย พนักงานสอบสวนอ้างว่าส่งหมายไปที่สน.ลาดพร้าวแล้วส่งให้ให้ผมเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่เคยได้รับหมายเลย วันดีคืนดีส่งหมายสองครั้ง พนักงานสอบสวนไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดสมุทรปราการศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายจับผมถึงสองหมายดังนั้นคดีบิ๊กโจ๊ก นะก็สามารถจะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับได้เหมือนกัน นะไม่ใช่เรื่องยากเพราะเท่ากับไม่มาพบพนักงานสอบสวนถึงสองครั้ง และปฏิเสธอำนาจของพนักงานสอบสวนในการสอบสวน และมีพฤติการอาจจะเข้าข่ายหลบหนีได้ นี่คือข้อกฎหมายที่พี่เดให้ความรู้กับประชาชนในวันนี้ครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ